ครับสวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็นาๆครับผมวันนี้ผมได้โอกาสนะครับมาโหลดสาย PE เข้ารอกนะครับรอกที่ผมได้มาใหม่นะครับที่เพิ่งรีวิวไปนะครับก็คือเป็น Daiwa Fream นะครับ LT เบอร์ 2000S ตัว spool ตื้นครับ ก็เลยนะครับก็อยากจะมาโหลดสายแล้วก็จะเอาไปลองใช้งานนะครับวันนี้สายที่ผมใช้นะครับเป็นสาย PE ถัก 9 ครับขนาด 20 ปอนด์ตีเป็นกิโลก็ 10.6 นะครับพื้นที่หน้าตัดของสายตัวนี้นะครับก็คือ 0.15 มิลลิเมตรครับผมถ้าเกิดว่าโหลดเข้าไปเนี่ยก็น่าจะได้สัก100 เมตรพอดีเต็ม spool นะครับผมก็เดาว่าอย่างนั้น นะครับวันนี้ก็คือ100 เมตรพอดีนะครับ weight คันแล้วก็ weight เหยื่อที่ผมใช้เนี่ยก็คือไม่เกิน 7 กรัมนะครับในระยะการตีที่ผมเคยตีได้นะครับก็คงไม่ ได้ไกลมากครับ 10-20 เมตรนี่ก็ถือว่าหรูแล้วฮะเวลาตีนะครับตีชายฝั่งหรือ เป็นงาน drop shot นะครับเราก็ยืนตีอยู่บน สะพานนะครับลงไปนะครับก็ไม่ได้ใช้ระยะของสาย PE มากนะครับผมก็เลย อยากจะประหยัดนะครับก็เลยอยากจะ ใช้วิธีการลองนะครับก็คือเอาเฉพาะ PE ที่เป็นส่วนไว้ข้างนอกนะครับสัก50 เมตรนะครับแล้วข้างในก็เดี๋ยวผมก็จะลองไว้ด้วยสาย N นะครับ N นะตัวนี้ก็ฮะก็ยี่ห้อนี้เลยนะครับก็ ยี่ห้อนกแก้วนะฮะ15 ปอนด์นะครับก็จะลองไว้สัก50 เมตรนะครับก็คือ อันนี้เราคือลองไว้ใน spool แล้วก็อันนี้อยู่ด้านนอกครับผมนะฮะเวลาตีนะครับจะได้ประหยัดตัวนี้ก็จะเหลืออีกประมาณอีก50 เมตรก็คือ ไว้ใช้งานนะครับถ้าเกิดว่าเราพอใช้งานไปสักพักหนึ่งรู้สึกว่าสายมันไม่แข็งแรงเหมือนเดิมก็เราก็สามารถเปลี่ยนเอาตัวนี้มาใส่ได้อีกครับโดยที่เรา ประหยัดสาย PE ได้ก็เดี๋ยวผมก็จะเอาสาย N เนี่ยลองเข้าไปใน spool ก่อนนะครับครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็สาย N นะครับก็ กะระยะเอานะครับแล้วก็ทำเป็นวงขึ้นมาครับประมาณนี้นะครับก็ม้วนพับขึ้นมาเลยครับก็จับไว้นะครับ อีกวงหนึ่งก็จับขึ้นมาเหมือนกันครับแล้วก็มาทับกันอย่างนี้นะฮะ แล้วก็จับไว้ครับผม ก็ได้ประมาณนี้ครับ ก็แต่งให้มันหน่อยให้มันกลมๆนิดนึงนะฮะแล้วก็ปลายนะครับทางด้านฝั่งนี้นะครับผมก็จะสอด ครับเข้าไปในวงทั้งสองวงนะครับ สัก5 รอบครับ รอบที่2ครับ รอบที่3ครับ รอบที่4แล้วก็รอบที่5ครับ โอเคเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ได้ประมาณนี้ ก็ต่อไปก็เอารอกมา <coughs> นะครับผมก็จะ ใส่เข้าไปเลยครับ ก็ประมาณนี้ ก็จะ รูดครับฮะเริ่ม ก็เล็งให้มันตัว สายเนี่ยเข้าอยู่ตรงกลางสปูลครับ ก็ได้แล้วครับก็ประมาณนี้ ก็ดึงให้แน่นครับ แล้วก็ทีนี้ก็ ผมก็จะจบนะครับก็จะโดยการนะครับเห็นไหม ก็ทับเข้ากันนะฮะก็คืออย่างนี้เลย ครับ อีกข้างนึงฮะมาทับกันนะครับแล้วก็สอดครับสอดปลาย นะครับผมเอาแบบง่ายๆเลยครับ โอเค นี่ฮะสัก3รอบก็ได้ครับ โอเคประมาณนี้ครับผมแล้วก็ ดึงครับ ใช้มือลูดๆเข้าไปหน่อยครับ นี่ฮะ มันก็จะได้ประมาณนี้ครับ ใช้มือปลายนิ้วกดไปทีนึงครับแล้วก็ดึง นี่ครับก็แน่นแล้วครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับขอนิ้วกดอีกทีนึงครับโอเคเรียบร้อยครับผมแค่นี้เองครับของผม แล้วก็ ตัดครับ นี่ฮะ มันก็จะได้ประมาณนี้ครับ นี่ฮะ เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปก็โหลดสายเอ็นเข้าไปเลยนะครับ นี่ฮะ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ลองดึงดูนะครับเห็นไหมครับแข็งครับแน่นนะฮะเห็นไหม โอเคครับก็ที่เหลือก็ผมก็จะโหลดสายแล้วนะครับครับก็ผมนะครับก็โหลดสายเอ็นเข้าไปในรอกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ก็ประมาณนี้ครับผมก็จะมีส่วนที่ เนื้อที่ในเรื่องของตัวสปูนอยู่ครับเพื่อ ผมเหลือไว้ ใช้สาย PE ต่อนะครับ ทีนี้เราก็จำเป็นที่จะต้องต่อสาย N นะครับเข้ากับสาย PE อีกครั้งนึงตรงด้านปลายของเขานะครับก็เดี๋ยวผมก็จะใช้เงื่อนนะครับในการต่อนะครับเป็นเงื่อนที่ ง่ายๆครับแต่ก็แข็งแรงนะครับก็จะนี่สาย N นะครับก็พับเข้าหากันนะฮะให้ได้อย่างนี้ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมก็พับเข้าไปนะครับ ก็ได้นี่ นะครับแล้วก็ใช้มือจับนะครับไว้นะครับแล้วก็นี่ก็คือนะครับ สาย PE นะครับปลายสายนะครับ แล้วก็ นี่นะครับปลายสาย PE นะครับ เห็นไหมฮะ นี่ สอดขึ้นไปครับ สอดครับ ก็เอาระยะไว้พอสมควรครับ แล้วก็ได้แล้วก็จับครับก็ใช้มือจับอย่างนี้ไว้นะครับ นี่ฮะสอดนะครับแล้วก็ใช้มือจับนี่ฮะ สอดไปนะครับแล้วก็ใช้มือจับเหมือนใช้ข้อล็อกไว้อะครับที่เหลือก็พันครับ นี่เลยนะครับพันสาย PE เข้ากับสาย N เลยครับ นี่ฮะ อีกฝั่งหนึ่งก็ใช้ ตัวอุ้งมือนะครับในการดึงสาย N เอาไว้นะครับ เดี๋ยวหลุดออกมาแล้วโอเคพันใหม่ครับ ก็ เอาพันรอบเยอะๆเลยครับ10รอบขึ้นไปนะครับจะได้ ทนหน่อยฮะ เคพันไป โอเค ได้แล้วนะฮะเดี๋ยวดูหน่อยโอเคประมาณอีกรอบดีกว่าครับ ผมพันหลายรอบเลยนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับแล้วก็เดี๋ยว มันตึงไปแล้วนะ คลายๆเขาหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เราพันกลับเนี่ย ผมก็อยากให้มันเข้า ร่องที่เราพันพอดีนะครับโอเค สอดเข้าไปเหมือนเดิม ฟึบ จะพันกลับนะครับ ก็พันกลับเลยครับ โอเคขอพันอย่างนี้เลยแล้วกัน เลี้ยงมันเข้าร่องนิดนึงนะ โอเคใกล้เสร็จแล้วนะครับ ครับมันก็จะได้ประมาณนี้ที่เหลือก็จบกันนะครับก็ดูว่าเราสอดจาก ด้านฝั่งไหนนะครับจากบนลงล่างเราก็สอดเข้ามาเหมือนกันครับก็ประมาณนี้ นะฮะ ทางฝั่งเดียวกันเลยนี่ นะครับ ที่เราก็ดึงครับก็ค่อยๆดึงจับปลาย N นะครับอีกข้างคู่หนึ่งแล้วก็จับปลาย PE นะครับ แล้วก็ค่อยๆดึงนะครับ ผมพันเยอะไปหน่อยเหนียวนิดนึงนะครับ โอเค ดึงครับดึงใหม่ ดึงครับ เอามือลูดๆแต่งๆไปด้วยนะครับจะได้สวยๆนะครับ ดึงครับ ดึงครับ ที่เหลือก็ ดึงครับ ดึงครับ โอเค นี่ครับ แน่นครับนี่ ก็ที่เหลือก็ ดึงอีกครั้งหนึ่งครับผม เพื่อให้มัน รัดเข้าตัวเข้าหากันครับ แข็งเป๊กแล้วครับผม เรียบร้อยครับก็เสร็จแล้วนะครับก็ได้ประมาณนี้ นี่ เห็นไหมฮะ แทบเป็นเนื้อเดียวกันนะครับจริงๆก็ต้องรูดไปให้นิดหนึ่งนะครับนี่นะ แทบเป็นเนื้อเดียวกันเลยเห็นไหมครับ โอเคเสร็จแล้วครับก็นะฮะใช้กรรไกรเก็บสายครับ เอาเป็นมีดกันนะฮะ ก็ โอเคครับก็ได้ประมาณนี้ครับหลังจากที่ตัดสายนะครับทั้งกรรไกรทั้งมีดไม่ค่อยคมเลยนะครับสักอย่างหนึ่ง ครับ นี่ประมาณนี้ครับลูกชายเอาไปตัดเล่นหมดเลยนะครับ โอเคที่เหลือก็ผมก็จะโหลดนะครับ เราได้สาย N กับสาย PE นะครับโดยใช้เงื่อนที่ผมใช้ไปผมไม่แน่ใจว่าชื่อผมลืมแล้วว่าชื่อเงื่อนอะไรครับก็ได้ประมาณนี้นะครับที่เหลือก็ผมก็จะโหลดสาย PE นะครับให้เต็มตัวรอกหรือเต็มตัวสปูลนะครับ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตโหลดสายก่อนครับผม ครับก็ผมก็โหลดสาย PE เข้าไป นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็นี่ครับก็จะได้ เต็มนะครับพอดีตรง ขอบสีทองพอดีแล้วฮะเห็นไหมฮะ เต็มสปูลก็จะมีเหลืออยู่นิดนึงครับก็ ประมาณนี้ครับก็สาย PE ก็เรา 50 เมตรครับ ก็โหลดเข้าไปเต็มสปูลนะครับก็จะมี นะครับนี่ครับก็ยังเหลืออยู่อีกราวๆ50 เมตรนะครับไว้ใช้งานครั้งต่อไปนะครับหรือเอาไว้ใช้ในตัวสปูลตัวอื่นนะครับในรอกตัวอื่นก็ได้ครับก็ ถือประหยัดครับผมก็ เหลือๆครับ ก็เพียงพอนะครับที่จะ สำหรับผมนะครับที่จะพอไปใช้งานนะครับในการตีเหยื่อปลอมนะครับเล่นนะครับ เล่นนะครับทะเลนะครับก็ประมาณนี้ครับผมก็ ที่เหลือนะครับก็จะทำการนะครับต่อนะครับสาย PE นะครับก็กับสายหน้านะครับ ตัวฟูโรคาร์บอนครับผม ก็แล้วแต่นะครับว่าเราจะใช้ฟูโรขนาดไหนนะครับ ไป ตกปลาอะไรนะครับผมก็จะใช้ สายฟูโรนะครับก็ราคาไม่แพงครับก็ ประมาณนี้ครับผมก็อยู่ย่อนี้เลยนะครับก็ราคาถูกครับก็พอตีเสร็จแล้วก็ค่อยต่อใหม่ก็ได้ครับถูกๆครับก็ไม่ต้องเสียดายนะครับ ก็ผมก็จะมีหลายขนาดครับแต่ที่ผมขนาดเลือกใช้อยู่ก็เราตัว หน้าตัดก็พอๆกับตัวสาย PE เลยครับ 0.16 นะครับสาย PE 0.15 นะครับตัวนี้ก็อยู่นะครับตีเป็นกิโลก็รับน้ำหนักได้ก็คือ 6.7 กิโลนะฮะก็ประมาณนี้นะครับจะใช้เงื่อน FG knot นะครับในการต่อเข้าไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องเอานะครับรอกนะครับใส่เข้าไปในคันก่อนนะครับเพื่อที่จะให้ง่าย นะครับก็จะ นี่ครับคันนะฮะ ก็นี่ ก็ล็อกเข้าไปเลยนะครับจะไปก็หมุนนะครับ หมุนให้แน่น นะครับ โอเค ก็ได้มานี้แน่นแล้วนะครับ ก็ เปิดหน้ารอกนิดหนึ่งนะครับแล้วก็จะ ดึงสาย PE นะครับสอดตามไกด์นะครับแต่ละช่องแต่ละช่องไปเลยนะครับ ก็เหลืออีก2อันครับก็สอด โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะทำการต่อสายหน้าไปเลยนะครับโดยใช้เงื่อน FG knot นะครับ เข้ากับ PE นะครับแล้วก็สายหน้านะครับหรือสายฟลูโรคาร์บอนนั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะ ทำการต่อนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับก็ผมจะใช้นะครับนิ้วก้อยนะครับในการ พันไว้ก่อนนะครับอย่างนี้นะฮะ ล็อกไว้ในข้อนะครับแล้วก็ พัน โอเคก็ประมาณนี้ครับผม ก็พันล็อกไว้นะครับเดี๋ยวเพื่อให้ง่ายนะครับกับการ ที่ทำเงื่อนนะครับเดี๋ยวขอจัด โอเค ได้แล้วฮะ ก็ประมาณนี้ครับผม ฮะ ก็ล็อกนิ้วหน่อย ครับนิ้วก้อยอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ สายฟลูโรคาร์บอนครับ ก็ สอดมาครับอย่างนี้เลย สอดจากข้างล่างนะครับขึ้นมานะครับ ก็สักระยะหนึ่งนะครับที่เหลือก็ เพื่อนๆก็พอขึ้นมาอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมฮะ พอขึ้นมาอย่างนี้เสร็จแล้ว ผ่านเลยครับ ขึ้นลง แล้วก็เอามาขึ้นตรงนี้ต่อแล้วก็ลง นะครับก็ไขว้นะครับแล้วก็ไปพันฝั่งนี้ นะครับดึง นะครับ ดึงแล้วก็พันขึ้นมาฝั่งบนฝั่งนี้อีกนะครับ อย่างนี้ครับ ปึ๊บ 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 พันสลับไปมาไปมาเรื่อยๆนะครับ พยายามแต่งตัวสาย ให้เรียบไว้ตลอดนะครับ นี่ฮะ พันฮะ จะพันเร็วนะครับขึ้นลงสลับไปมาอย่างนี้เลย นะครับ จับไว้นะครับ นี่ฮะ สลับซ้ายขวาซ้ายขวาขึ้นหน้า ขึ้นแล้วก็ลงครับแล้วก็ขึ้นลง ขึ้น ลง นี่ฮะ ก็แต่งๆไปด้วยนะครับให้มันเรียบให้มัน สะดุดไกด์น้อยนะฮะเวลาเราตีออกไปนะฮะ โอเค ประมาณนี้ พันไปเรื่อยๆครับผม ก็ จะเลือกได้แล้วนะครับก็ผมก็ราวๆสักเซนถึง2เซนนะครับเซนครึ่งถึง2เซนครับก็พันนะครับผม ไม่นับจำนวนรอบครับก็เอาตามนะครับ ให้มัน ทนนะครับผมก็ราวประมาณ2เซนนะครับนี่ก็จะได้แล้วนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับก็จบครับผม จบก็ผมก็จะรวบนี้ลงไปนะครับแล้วก็จะ ครับแล้วก็พัน นะครับ โอเค นะครับ ผมก็จะ จบนะครับ ก็อย่างนี้เลย จบเบาๆก่อนนะครับแล้วก็ดึงครับ ลองดึงดูเบาๆนะฮะ โอเคให้มันแน่นครับผม ทีนี้เราก็จะจบนะฮะ จริงๆแล้วนะครับ ก็จะพันอันนี้ไปอีกรอบหนึ่งครับก็สายฟูโรนะครับพันก็กับสายรวบสาย PE เข้าหากันแล้วก็จบอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็ดึง สาย PE ให้ตึงนะครับแล้วก็จบดึงครับ ดึง ดึงครับ โอเค ที่เหลือก็ จะจบด้วย PE อีกรอบก็ได้ครับ ลองจบ PE ด้วยสักรอบหนึ่งนะครับก็รวบ สาย N กับสาย PE เข้าด้วยกันนะครับ N Fulo นะครับแล้วก็ ใช้ PE จบ โอเค ก็ดึงไว้ นะครับ โอเค ต้องมีคนช่วยจับนะฮะจะดี ดึงครับ ดึง ดึง โอเค ดึงอีกรอบหนึ่งครับ นี่ อีกรอบหนึ่งครับผมแน่นๆหน่อย กันหลุดครับ โอเคเรียบร้อยครับผม ก็ลองดึงดูอีกทีครับ นี่ครับแน่นเปรี้ยเลยนะฮะ ก็เสร็จแล้วก็ ตัดสายครับ มีดไม่ค่อยจะคมซะด้วยดีฮะ ก็จะตัดแล้วนะฮะ ไม่ตัดมาตัดไปเจอสายหลักขาดอีกโอเคตัด อันนี้ก็ สายฟูโรครับ ตัดครับ ก็เสร็จแล้วครับผมนี่เห็นไหมครับ FG Knot ครับผมก็ได้ประมาณนี้นะครับ รูดให้มันสวยๆหน่อย นี่ครับ เห็นไหมครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ โอเค ครับเรียบร้อยแล้วครับ เวลาที่ตีออกไปก็นี่ครับฝั่งนี้นะครับจะเป็นตัวสะดุดไกด์นะครับ ฝั่งที่เป็นฟูโรนะครับฝั่งนี้สะดุดไกด์น้อยมากครับเห็นไหมฮะนิดเดียวนะครับถ้าจะเป็นเนื้อกันแล้วก็แข็งแรงมากๆเลยครับ FG Knot ครับผม ก็เสร็จแล้วนะครับก็ใช้นะครับโหลดเข้าไป นะครับในเรื่องของสายหน้าเนี่ยก็ผมก็จะไว้ระยะนะครับเท่ากับความยาวคันนะครับก็คันผมเท่าไหร่นะครับก็เอายาวเท่านั้นเลยนะครับก็เดี๋ยวผมก็จะ โหลดสายหน้าเข้าไป ในตัวคันตัวรอกนะครับก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็หากว่าชอบคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวช่วยกดติดตามกด ไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับก็ขอบคุณมากครับผม มีอะไรก็นะครับแลกเปลี่ยนนะครับสอบถามได้นะครับใต้คลิปนะครับผม งั้นขอบคุณนะครับสวัสดีครับ